สวัสดีค่ะ นางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าความรักครั้งต่อไปของคุณ คุณจะมีเกณฑ์พบเจอความรักที่ไหน ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้อย่าเลื่อนผ่าน โชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันนะคะว่า ดวงของคุณนั้นจะมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักครั้งต่อไปที่ไหน เออ ที่ไหนคะที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มา ที่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าคุณไปงานมงคลสมรสนะคะ ไปงานแต่งงานนะคะ งานมงคลสมรส คุณอาจจะได้พบเจอความรักเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเป็นไง หรือว่าถ้าไปนั่งร้านกาแฟนะคะ คุณก็อาจได้พบเจอความรักก็ได้ สาม สถานที่นี้นะคะ งานแต่งงาน งานมงคลสมรส งานมงคลทั่วไปนะคะ การไปจิบกาแฟยามบ่าย รวมถึงคุณไปโรงเรียนคอร์ส หรือว่าการแข่งขันอะไรก็ตาม สาม สถานที่ สาม เหตุการณ์นี้จะนำพาความรักครั้งต่อ